มีโรงแรมหนึ่งบนเขาไม้ดำ ถูกปิดตายมาเกือบ ยี่สิบ ปี ทั้งที่โครงสร้างยังดี แต่คนพื้นที่ไม่มีใครกล้าเฉียด เพราะทุกคืนหลังตีหนึ่ง จะมีไฟสีส้มดวงเดียว เปิดขึ้นบนชั้นสาม ทั้งที่ไม่มีไฟใช้ และไม่มีใครอยู่ในนั้น เพื่อนผม นัทไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนคืนหนึ่ง มันขับรถผ่านหน้าโรงแรมแล้วได้ยินเสียงเรียกชื่อมันชัดๆ เหมือนคนมายืนข้างหู มันเลยจอดรถ แล้วเดินเข้าไปในโรงแรมร้าง ล็อบบี้เต็มไปด้วยฝุ่น แต่มีสมุดลงทะเบียนเปิดค้างอยู่หน้าเดิม และมีเสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบน ตอนมันยืนมองบันได ไฟบนชั้นสองก็ดับ เหมือนมีเงาบังไฟอยู่ด้านบน ทันใดนั้น เสียงบางอย่างวิ่งลงบันไดมาเร็วผิดปกติ ราวกับไม่ต้องใช้เท้า นัทหนีออกมาทัน แต่เสียงกระซิบยังตามในหัวมันเรื่อยๆ ขึ้นมาให้จบก่อน หลังจากนั้นเสียงตามมาถึงในคอนโด ประตูขยับเอง เสียงคนหายใจอยู่ในฝ้าเพดาน แม้แต่หมาที่ผมเลี้ยงไว้ยังเห่าใส่ที่ว่างเปล่า เหมือนมีอะไรยืนอยู่ตรงนั้น เราต้องพานัทกลับไปที่โรงแรม ขึ้นไปถึงชั้นสาม ตรงห้องที่พนักงานหญิงคนหนึ่งเคยหายตัวไปเมื่อ สิบแปด ปีก่อน และในห้องนั้น เธอยังยืนหันหลังอยู่ เหมือนยังรอใครบางคนกลับไปหา พอเสียงสุดท้ายดังขึ้น ขึ้นมาแล้วให้มันจบเถอะ ทุกอย่างก็เงียบลง ไฟดับ กลิ่นหาย เสียงหาย ราวกับเธอได้ปิดเรื่องที่ค้างอยู่เสียที หลังคืนนั้น นัทไม่เคยได้ยินเสียงอีก แต่ไฟบนชั้นสามของโรงแรมเขาไม้ดำยังติดขึ้นเองในบางคืน เหมือนมีคนยืนอยู่หน้าห้องเดิม รอให้เรื่องของเธอจบลงเหมือนเดิมทุกปี